ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 19 มกราคม 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในกามทีนวกถา โทษของกามคุณทั้งหลาย โทษของความตระหนี่ โทษของการไม่ให้ทาน โทษของความทุจริตทั้งหลาย นำมาซึ่งบาปกรรม นำไปสู่ความเป็นสัตว์อบายทั้งสี่ค่ะ ในเรื่องของเดรัจฉานนั้นก็ได้ฟังไปแล้วเมื่อวาน วันนี้ก็ฟังต่อเรื่องเปรต และขณะที่ได้ทานอาหารในช่วงมื้อกลางวันนั้น เห็นได้ชัดค่ะว่าในเรื่องของเปรตนั้น เปรตเหล่านั้นซูบซีดเพราะเหตุไร ก็เพราะไม่ได้อาหาร บางท่านไม่ได้เป็นพุทธันดร บางท่านร้อยปีพันปีแสนปีก็ยังไม่ได้อาหารและน้ำ มีแต่ความกระวนกระวาย ปรารถนาที่จะได้รับน้ำดื่ม ส่วนผู้มีบุญและสั่งสมบุญไว้ดีนั้น น้ำดื่มปรารถนาเมื่อไหร่ แทบจะมาวางอยู่ แทบจะมาจ่อเพื่อให้ดื่มทันที อาหารก็มีเหลือล้นมากมายค่ะ เราต้องระลึกอยู่เสมอนะคะว่าหากเราไม่เจริญกุศลไว้ดีแล้ว โอกาสที่จะมีปัจจัยสี่อันเหลือเฟือ อันเป็นไปเพื่อเกื้อกูลต่อการประพฤติธรรมนั้น ไม่ได้มีมากหลายอย่างนี้หรอกค่ะ เมื่อบุญนั้นหมด ฉะนั้นบุญย่อมมีวันหมดสิ้นไปค่ะ หากเราไม่สั่งสมบุญเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นไปในเรื่องของทาน เรื่องของศีล เรื่องของสมถะและวิปัสสนา เพราะอะไร เพราะกิเลสที่มีกำลังกล้าเพิ่มพูนไพบูลย์นั่นแหละค่ะ จึงทำให้เรานั้นไม่สามารถสั่งสมบุญเพิ่มได้ เราจึงต้องหมั่นพิจารณาตนเองว่า ขณะที่ทานอาหารนั้นได้พิจารณาและเห็นโทษของอาหารบ้างหรือเปล่า และเห็นคุณที่เป็นไปตามพุทธประสงค์บ้างหรือไม่ หากไม่พิจารณาแล้ว ปัญญาก็ไม่เกิดขึ้น การทานอาหารเหล่านั้นก็เป็นไปด้วยโลภะบ้าง โทสะบ้าง และที่สำคัญคือโมหะค่ะ เมื่อทานมากเกินไปถีนมิทธะก็จะมีกำลังกล้าจะประพฤติพรหมจรรย์เหล่าใดก็ประพฤติไม่ได้ค่ะเพราะถีนมิทธะรุมเร้านั่นเองค่ะ เราต้องเข้าใจในเรื่องของทุกโทษของอาหารและประโยชน์ที่เป็นไปตามความเป็นจริงค่ะ ความตระหนี่ในปัจจัยสี่ทั้งหลายนั้นเป็นเรื่องราวที่นำมาซึ่งความทุกข์โทษซึ่งเมื่อวานนั้นเราได้ศึกษาจากมารดาของอุตรมานพ ซึ่งท่านได้ตำหนิติเตียนในทานที่ลูกชายคืออุตรมานพได้ให้แก่ภิกษุสงฆ์ ด้วยความตระหนี่ที่กลุ่มรุมบริพาทว่าเจ้าให้สิ่งไรแก่พวกสมณะสิ่งนั้นจงกลายเป็นโลหิตแก่เจ้าในปรโลกเมื่อนางกระทำกาละลงไปนั้นจึงเข้าสู่ความเป็นเปรตและเห็นทุกสิ่งที่จะเป็นของเพื่อปัจจัยสี่แห่งตนนั้นเป็นเลือดทั้งสิ้นค่ะนางจึงต้องทุกข์ทรมานอยู่ในความเป็นเปรตนั่นเองจนพระเรวตะเถระซึ่งเป็นพระอรหันต์ได้ช่วยเกื้อกูลในที่สุดนางนั้นได้อนุโมทนาในทานที่ท่านพระเถระนั้นได้ให้แก่ภิกษุอื่นๆแล้วน้อมอุทิศให้นางเปรตนั้น นางเปรตนั้นได้อนุโมทนาอันเป็นเหตุให้ผลปรากฏเป็นทิพยสมบัติรวมด้วยการถึงพร้อมด้วยแห่งสงฆ์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลคือหมู่พระอรหันต์ทั้งหลายค่ะด้วยเหตุสามประการนี้ล่ะค่ะนางจึงเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยทิพยสมบัติ ในลำดับต่อจากนี้เรามาศึกษาในเรื่องของเปรตต่อนะคะจากขุททกนิกายเปตวัตถุต่อค่ะกล่าวถึงเวมานิกเปรต เป็นเปรตอีกประเภทหนึ่งที่เสวยสุขและทุกข์เรื่องมีมาว่านายพรานเนื้อคนหนึ่งอยู่ในกรุงราชคฤห์เที่ยวล่าเนื้อเลี้ยงชีพตลอดคืนและวันเป็นผู้มีฝ่ามือเปื้อนโลหิตเป็นคนหยาบช้าทารุณมีใจประทุษร้ายในสัตว์เป็นอันมากยินดีในการเบียดเบียนสัตว์อื่น เป็นผู้ไม่สำรวมกายวาจาใจเป็นนิจ อุบาสกผู้เป็นสหายคนหนึ่งคอยห้ามเขาอยู่เนืองๆด้วยความปรารถนาดีว่า เพื่อนอย่ากระทำบาปกรรมเช่นนี้เลยขอให้งดเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียนเพื่อจะได้ไปสู่สุคติแม้เพื่อนจะเตือนอย่างไรก็ไม่ได้เชื่อฟังเมื่อไม่อาจให้นายพรานนั้นละจากความชั่วตลอดกาลได้เพื่อนจึงชักชวนให้เว้นจากบาปกุศลในช่วงเวลากลางคืนเขาได้กระทำตามงดเว้นปาณาติบาตในตอนกลางคืนทำแต่ในเวลากลางวันเท่านั้น เราฟังตรงนี้แล้วจะเห็นได้ชัดนะคะว่าเพื่อนที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากเหลือเกินค่ะกัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์จริงๆนายคนนี้หากไม่มีเพื่อนดีเช่นนี้ก็คงเป็นเปรตที่ต้องถูกทรมานทั้งวันทั้งคืนหลังจากขึ้นมาจากนรกแล้วค่ะหลังจากนั้นการต่อมานายพรานทำกาละแล้วบังเกิดเป็นเวมานิกเปรตใกล้กรุงราชคฤห์เสวยทุกข์ใหญ่หลวงตลอดเวลาในกลางวันส่วนในเวลากลางคืน เขาจะเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าพระนารทเถระเห็นดังนั้นจึงถามว่าท่านเป็นคนหนุ่มแน่นห้อมล้อมด้วยเทพบุตรเทพธิดารุ่งเรืองอยู่ด้วยกามคุณอันให้เกิดความกำหนัดยินดีในเวลาราตรีแต่กลับเสวยทุกข์ในกลางวันท่านกระทำกรรมอันใดไว้ในชาติก่อน เขาได้เล่าให้พระเถระฟังดังที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วกล่าวต่อไปว่าด้วยเหตุนี้ในเวลากลางวันกระผมจึงได้เสวยทุกข์ถูกฝูงสุนัขใหญ่มีจิตเดือดดาลพากันห้อมล้อมกัดกินกระผมรอบด้านกระทำสรีระให้เหลือเพียงร่างกระดูกครั้นเมื่อเวลาย่างเข้ากลางคืนร่างกายนั้นก็กลับเป็นปกติตามเดิม ได้เสวยทิพยสมบัติดังที่พระคุณเจ้าเห็นอยู่เห็นไหมคะว่าอำนาจบาปเป็นไปตามเจตนาค่ะเมื่อเรามีเจตนาตั้งมั่นในอกุศลอำนาจบาปกรรมก็ให้ผลในเวลาตามเหตุในอดีตนั่นเองกลางคืนปรารถนาที่จะงดเว้นจากบาปดังที่เราร่วมกันสมาทานศีลใช่ไหมคะว่าเราจะสมาทานศีล10ศีล8ก็ตามหรือศีล5ก็ตามในเวลาใดเวลานั้นจะเป็นที่ตั้งของกุศลและจะให้ผลตามกาลเวลานั้นๆเพราะฉะนั้นหากเราสมาทานศีลเป็นช่วงช่วงโดยเฉพาะศีล10นั้นซึ่งในศีลข้อ6ถึงข้อ10นั้นเป็นเรื่องของกามคุณ เราสามารถที่จะสมาทานช่วงละ1ชั่วโมง5ชั่วโมง4ชั่วโมงหรือกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่เป็นเหตุให้เรานั้นเว้นจากบาปได้ในช่วงเวลาเหล่านั้นและเมื่อเราทานอาหารในช่วงเวลาลำดับต่อไปเราก็ออกจากศีลข้อนั้นและเมื่อทานเสร็จแล้วก็เข้าสู่ศีลข้อนั้นใหม่สมาทานใหม่ค่ะสำหรับคฤหัสถ์แต่สำหรับนักบวชทั้งหลายนั้นไม่สามารถจะประพฤติเยี่ยงนี้นะคะนักบวชต้องประพฤติตลอดเวลาซึ่งแน่นอนว่าการจะระลึกถึงศีลตลอดเวลานั้นต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาเข้าใจเรื่องศีลโทษของการทุศีลและคุณของการมีศีลและรู้การปฏิบัติของศีลว่าเราจะต้องมีการพิจารณาไตร่ตรองค่ะไม่ใช่สมาทานแล้วทิ้งไม่ว่าจะเป็นอุบาสิกาที่เข้าไปสู่ภาวะของความเป็นนักบวชขณะใดที่เราไม่เป็นไปในกุศลศีลเราพูดจาด้วยโลภะบ้างสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่กุศลศีลค่ะ ฉะนั้นรูปแบบไม่ใช่การประพฤติการประพฤตินั้นเป็นเจตนาที่เราต้องหมั่นพิจารณาใคร่ครวญค่ะ จึงจะมีผลและเป็นการเพิ่มพูนบุญที่ประกอบด้วยปัญญาในกุศลศีลเมื่อเรามีปัญญาพิจารณาใคร่ครวญบ่อยๆ ศีลนั้นก็จะตั้งมั่นเป็นเหตุให้จิตมีความอ่อนโยนต่อกุศลธรรมนั้นก็คือปราโมทย์ปีติปัสสัทธิและความสุขก็จะเพิ่มพูนไพบูลย์เป็นเหตุให้เข้าถึงการเจริญสมาธิได้โดยง่ายและเมื่อเรามีสมาธิตั้งมั่นออกจากสมาธิก็สามารถเจริญวิปัสสนา ตามที่ได้ศึกษามาแล้วว่ารูปธรรมมีอยู่เท่าไหร่มีอะไรเป็นเหตุปัจจัยบ้าง นามธรรมมีความละเอียดลุ่มลึกมากกว่านั้นจึงต้องมีการพิจารณาโดยอาศัยกำลังของสมาธิที่มีกำลังกล้าค่ะ การเจริญสมาธิจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งแต่จะก้าวไปสู่สมาธิที่มีกำลังกล้าได้นั้นต้องเป็นผู้มีศีลดีค่ะเราจึงต้องไม่ลืมว่าจะพิจารณาเรื่องศีลอย่างไรบ่อยแค่ไหน ค่ะต้องเป็นไปให้มากที่สุดค่ะศีลจึงจะอยู่ในกายในวาจาและในใจนั้นคือกุศลกรรมบทอีก3ข้อที่เหลือ นั้นเป็นที่ตั้งของความเป็นมนุษย์และเทวดาค่ะ หลายท่านได้เคยถูกสุนัขกัดใช่ไหมคะเราฟังเรื่องนี้แล้วก็คงเห็นโทษของบาปกรรมในการฆ่าสัตว์นี้เป็นแค่เศษกรรมค่ะเราเดินกันไปด้วยกันหลายคนแต่จะมีผู้ทำบาปเอาไว้เป็นปัจจัยให้สุนัขเห็นแล้ววิ่งไล่เพื่อกัดค่ะ อย่างพี่อีทตอนไปที่ประเทศเนปาลเขาก็บอกว่าสุนัขตัวนี้มันไม่กัดใครแต่ปรากฏว่ามันลุกขึ้นมากัดพี่อีทค่ะ นั้นหมายถึงว่าอำนาจบาปกรรมในเศษบาปที่เป็นเรื่องของปาณาติบาตมาให้ผลนั่นเองเราสามารถหยั่งไปถึงเหตุและผลที่เราต้องได้รับได้ไม่ใช่ว่ากัดก็กัดก็ไปฉีดยาแต่เมื่อเราศึกษาพระสัทธรรมแล้วก็ต้องรู้ว่าก็เดินกันอยู่ไม่ใช่คนเดียวแต่ทำไมมันถึงวิ่งมากัดเราและมันเคี้ยวแต่กับเราคนเดียวค่ะนี้คือเหตุบาปและบุญที่ต่างกันออกไป ศาสนานี้จึงเป็นศาสนาของผู้มีปัญญาจริงๆนะคะรู้ผลส่องไปหาเหตุรู้เหตุก็สามารถจะส่องไปหาผลได้ค่ะจากนั้นเวมานิกเปรตได้กล่าวว่าผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์เพียงเฉพาะในเวลากลางคืนยังได้เสวยทิพยสมบัติเห็นปานนี้ก็คนเหล่าใดหมั่นประกอบเนืองเนืองในอธิศีลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกลางวันและกลางคืนชนเหล่านั้นจักได้บรรลุอมตะธรรมอย่างแน่นอนเราฟังแล้วเราชื่นใจหรือเปล่าหรือเรารู้สึกเฉยๆก็แสดงว่ากุศลศีลของเรานั้น ไม่หนาแน่นหรอกค่ะ แต่ถ้ากุศลศีลของเราหนาแน่นจริงๆเราจะต้องชื่นใจเลื่อมใสในกุศลของตนค่ะว่านี้คือเหตุบุญเพราะดูสิคะว่าเขาเป็นแค่อุบาสกที่มีใจกระด้างเห็นปานนั้นเพื่อนชวนไม่ให้ทำบาปเขายังไม่ยอมและของดเว้นแค่ก่อนนอนก็คือตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นเรานั้นคิดจะงดเว้นทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมคะตอนเช้าตื่นมาก็สมาทานศีลตอนกลางวันก็ระลึกถึงศีลพิจารณาปัจจัยสี่ ในเวลาอันสมควรไม่ว่าจะเป็นเสนาสนะว่ามานั่งเพื่ออะไร นะคะอุตุสัปปายะอย่างนี้ก็มานั่งเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ หรือเพื่อมาศึกษาธรรมฟังธรรมร่วมกันอันเป็นปัจจัยเพื่อออกจากทุกข์แน่นอนค่ะในเรื่องของผลที่จะเกิดขึ้นนั้นย่อมอลังการมาก เพราะเรานั้นเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรมเชื่อมั่นในตถาคตโพธิสัตธาอย่างยิ่งว่าพระองค์ตรัสสิ่งใดเอาไว้ สิ่งใดควรละนั้นเราจะต้องละให้ได้สิ่งใดควรเจริญเราต้องพยายามขนขวายเพื่อการเจริญให้ถึงที่สุดเช่นในอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาสมกับที่เปรตตนนี้ได้กล่าวค่ะว่าหากบุคคลใดประพฤติที่เป็นไปในอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาแล้วบุคคลนั้นย่อมบรรลุอมตะธรรมแน่นอนค่ะเราจึงควรยิ้มให้กับตนเองได้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเป็นคนหนึ่งละที่จะก้าวไปสู่อมตะธรรมค่ะในลำดับต่อมาจากขุททกนิกายเช่นเดิมค่ะเปตวัตถุเล่มที่2/2พระผู้มีพระภาคเจ้าขณะที่ประทับอยู่ณพระเชตวันวิหาร ทรงปรารภเรื่องเวมานิกเปรตตนหนึ่งความว่าพ่อค้าชาวกรุงสาวัตถีและชาวกรุงปาตาลิบุตรแล่นเรือไปยังสุวรรณภูมิบรรดาพ่อค้าเหล่านั้น อุบาสกคนหนึ่งเกิดป่วยไข้มีจิตปฏิพัทธ์ในมาตุคามทำกาลาลงในเรือนั้นอุบาสกนี้ถึงแม้ว่าจะทำกุศลไว้บ้างแต่ก็ไม่เข้าถึงเทวโลกบังเกิดณวิมานเปรตในท่ามกลางมหาสมุทรเปรตนั้นประสงค์จะจับหญิงที่ตนปฏิพัทธ์ จึงปิดกั้นไม่ให้เรือแล่นไปพ่อค้าทั้งหลายพิจารณากันว่าสาเหตุใดเรือจึงไม่แล่นจึงลงความเห็นให้จับฉลากคนที่เป็นกาลกินีสลากได้แก่หญิงนั้นถึง3 ครั้ง พวกพ่อค้าจึงหย่อนแพไม้ไผ่ลงในมหาสมุทรพอหญิงนั้นลงไปอยู่บนแพไม้ไผ่เรือก็แล่นบ่ายหน้าไปยังสุวรรณภูมิโดยเร็วเปรตยกหญิงขึ้นมายังวิมานของตนได้ร่วมอภิรมย์กับหญิงนั้นครั้นเวลาล่วงไป1 ปี หญิงนั้นเกิดเบื่อหน่ายขอร้องให้เปรตนำไปกรุงปาตาลีบุตรเปรตนั้นกล่าวว่าสัตว์นรกบางพวกท่านก็เห็นแล้วสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมนุษย์หรือเทวดาท่านก็เห็นแล้วผลกรรมของตนท่านก็เห็นประจักษ์ด้วยตนเองแล้วเราจะนำท่านไปส่งยังเมืองปาตาลีบุตรเมื่อท่านไปถึงแล้วจงกระทำกุศลให้มากเถิด หญิงนั้นได้ฟังคำของเปรตแล้วมีความดีใจกล่าวว่าข้าแต่เทพเจ้าท่านปรารถนาความเจริญแก่ดิฉันปรารถนาประโยชน์เกื้อกูลแก่ดิฉันดิฉันจะทำตามคำของท่านดิฉันไปถึงกรุงปาตาลีบุตรแล้วจักทำบุญให้มากเปรตจึงพาหญิงนั้นไปทางอากาศพักไว้ในท่ามกลางกรุงปาตาลีบุตรแล้วก็หลีกไป ญาติมิตรเห็นหญิงนั้นก็ดีใจถามว่าเจ้าถูกพ่อค้าทั้งหลายโยนลงทะเลแล้วไฉนจึงกลับมาโดยสวัสดีเมื่อญาติมิตรกลับมาถึงกรุงสาวัตถีแล้ว พากันไปเฝ้าพระบรมศาสดาพระองค์ยกเอาเรื่องนี้เป็นเหตุแสดงธรรมแก่บริษัทสี่มหาชนฟังธรรมนั้นแล้วยินดีในกุศลธรรมมีทานและศีลเป็นต้นเรื่องนี้ท่านแสดงไว้เพื่อให้เราได้ประจักษ์ว่าความเป็นมนุษย์เทวดาพรหมเดรัจฉานรวมทั้งอบายอีก3กลุ่มนั้นมีอยู่ค่ะแล้วเราจะเลือกทำทางไปสู่ที่ไหนคะ เราคงตอบตนเองได้ใช่ไหมคะว่าเราต้องเดินทางอันเป็นไปในมัชฌิมาปฏิปทาเพื่อกระทำที่สุดแห่งการเดินทางตามหมู่พระอริยสาวกทั้งสิ้นค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงเป็นผู้มีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ